I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีค่ะพี่น้องตั้งไลวันนี้น้องเหมยจะไปเมืองยองนะคะ ของเต็มไม่ใช่อะไร นี่นะคะ มีแต่สังฆทานจะไปทำบุญแล้วก็ไปขายของด้วย เอาสังฆทานไปขายนะคะ มากับพ่อแม่นะคะ น้องเหมยออกมาตั้งแต่ตีห้ากว่าๆเนาะ เพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตีสี่ครึ่ง แล้วก็ออกมาตีห้ากว่าๆใจอยู่ข้างนอกฝนตกตอนกลางคืน
ใช่มันดี
ตอนนี้ก็เลยมาไกลแล้วนะคะ พอดีแม่กับพ่อบวชชี ฝนตกวันนี้ฝนตก ฝนตกปล่อยๆโอ้โหเมื่อกี้นอนอยู่ในรถนะคะ
ยังอ่อนอยู่
รถก็เต็มเปี่ยมนะคะนี่ คือดูนะคะ มันจะไม่มีที่นั่งแล้วเมื่อกี้นอนนอนอย่างนี้ยังดีที่มันไม่ไปจิ้มตรงนี้นะคะ คือมันขยับเขยื้อนแล้วมันก็ออกมานะคะ ตอนนี้ คืออันนี้สังฆทานนี้จะเอาไปขายแล้วก็เอาไปทำบุญด้วยนะคะ ก็เลยกลับวันนี้ก็เลยมากับพ่อแม่นะคะ พ่อแม่มาวันนี้กับวันนี้น้องเหมยก็เลยปิดร้านก็เลยมาถ่ายที่อ่าที่วัดเขามีงานอะไรก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ก็เอาไปขายแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะคะ มาทำบุญไกลเลยนะคะ ไปถึงเมืองยองเลยนะคะ ช่วงนี้ก็สายบุญหน่อย <laughs> ไปทำแต่ทำแต่บุญนะคะ ก็ดู เต็มรถเลยนะคะ น้ำท่วมน้ำท่วมเมืองยองนะคะ โอ้ฝนก็ตก ปิดกระจกอะ
เออเสียงไปพ้องอะไรเป็นกิโลน่ะนี่
น้ำท่วมแบบเป็นเขาเลยนะคะเนี่ย
อยากไปอันนี้ อยากไปเอาน่ะนี่กิโล
ไหลมาจากไหนน่าจะตกแรงเหมือนกันนะ
เออ อันเดียนเพิ่นเลิกหัวที่เขาละเพิ่นน่ะน้ำนองน้ำนอง
โอ้โห หลายแต่หลายนะ น้ำท่วม น้ำท่วม พอ ผมอัน ลายแตกเลยนะ โอ้ย
เต็มแหงสั่งมา
ฝนตกอยู่นั้น อันนี้ก็หมู่บ้านก่อนถนนที่ไป พระธาตุหลวงจอมยองเนาะทำไมน้ำท่วมอย่างเงี้ยดูดิคะเข้าบ้านกันหมดแล้ววันนี้
ตามอยู่อ่ะ
สงสัยฝนจะตกหนักหลายวันแล้วนะคะเนี่ย
ขนมพังเฮ้ยมาดู พูดก็ตกเว้ย
ดูน้ำนะคะโอ้โห
โต๊ะข้างกลางลงอ่ะ
น้ำท่วมครับ
เออชุบแคบช่องนะ นี่มาตัวตูดู ถ้ามีคนอะไรก็บอกอยู่ว่าตูก็เอามาไล่ติ้มรถปุ่นอ่ะ
ดูน้ำนะคะ ท่วมตลอดทางนะคะ
ตูนตูนหรอ ตูนนะเออน่ากันนี่
ทางไปพระธาตุหลวงจอมยองนะคะเมื่อกี้ก็ท่วม
อะไร เล่นเล่นอัน
ตอนนี้น้องเหมยก็ได้ถึงเมืองยองแล้วนะคะตอนนี้ อยู่หมู่บ้านกอมหมู่บ้านแม่น้องเหมยนะคะก็เส้นทางนี้ก็จะไปพระธาตุหลวงจอมยองนะคะ ซ้ายมือนี่เลยนะคะไปทางโน้น คือนี่นะคะคือเขามาเลือกอยากได้แบบไหนก็เอาเลย เอามาเต็มรถเลยนะคะ ก็ ทางนู้นเนาะที่ ไปพระธาตุหลวงจอมยองนะคะโน่นไม่ค่อยเห็นชัดนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ ฝนเหมือนฝนจะเทลงมาน้ำท่วมถนนเลยนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะคะก็ ก็เขาไม่ได้มีอะไรนะคะไม่ได้มีงานอะไรต้องไม่คิดว่าแม่บอกว่าเขาจะทำบุญแต่เขายังไม่ทำเพราะว่าเขา ซื้อก่อนล่วงหน้าไงก็เลยไม่เข้าใจนะคะ นี่เขาก็ ซื้อไว้อีกอีกกี่วันเขาถึงจะอะไรนะมีงานบุญนึกว่ามีงานบุญเลยไม่ใช่นะคะโอ้โหแม่แม่บอกน้องเหมยไม่เข้าใจเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขายไปเลือกไป อันใหญ่ก็ขายอยู่ที่ หมื่นแม่บอกว่าหมื่นสองหรือหมื่นสามจัด ถ้าอันใหญ่ถ้าอันเล็ก ที่กระติก อันเล็กน้อยก็ แปดพันจัด ที่ อะไรนะ หม้อหม้ออะไรนะเขาบอกว่า หม้อ <laughs> จะพูดยังไงเนี่ยไอ้ที่สีส้มเนี่ยค่ะเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็เท่าไหร่นะแม่บอกว่าห้าพันจัดก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะคะฝนหยุดตกแล้วพระธาตุหลวงจอมยองก็เห็นได้แค่น้อยเดียวนะคะตอนนี้ก็ รวงข้าวที่วันนั้นน้องเหมยมาถ่ายตอนนี้ก็ได้โตโหที่เมืองยองสูงกว่าที่ท่าขี้เหล็กอีกนะคะ โอ้ยย่ากับระเบิดเยอะแยะ <laughs> นี่นะคะ ระวัง นี่นะคะบรรยากาศโอ้โห สวยงามแจ่มใส เขียวกระจี เห็นท้องทุ่งนากะ ที่ตากมีเนาะ
เนี่ยห้ามไหนอะ
โอ้ ทากทากทาก โอ้ อ๋ออันนี้ขนมเกลือนั่นน่ะ อ๋อทำซ้าย
ดูเลย
ขนมเกลือ
ไป
<laughs> ถ่ายดีๆ
หมาแมนพี่กินเขา
ผมแต่มาคนนี้จะมือที่หว่า
อันนี้เขาจะทำขนมไว้พรุ่งนี้ไปทำบุญในวัดนะคะ
มาคนนี้แล้วมือนี้ไปลงใน
ขนมเกลือ
ว่ากำเต้นเลยกำเท
เออเป็นคนไทยตัวเนี่ย
อันนี้พามันจะที่เจ้าเปิ้นนี้นะ
โอ้ยต่างภาคก็
อยู่ในกันวะ
เราเปิ้นเงยว่าว่าถ้ามันมีบอกมีอ่ะ
เออ
เออไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปตัวไกล ปไปปตันแล้วนี่ไปถ่ายไม่ได้ถ่าย
มันบอกว่าถ่ายไก่มาหรอวะนะเนาะ
เมื่อไหร่ถ่ายเออปอเมื่อปอแล้วเฮ้ย
ไปถ่ายไก่ไก่เวลาถ่ายไปถ่ายวะ
ไปเจ้าเป็นโคไก่นะน้ำใจว่าอันนั้น
เนี่ย
ไปเจ้าเป็นโคไก่ <laughs> ตีว่าคล้ายๆไก่ไก่ลาบได้เป็นใจไก่อย่างอันนี้ อันนี้สุกแล้วเนี่ยเนาะ
อืม
ทุกคนมาตองหอมไม่
ลูกก็ฟังอยู่
เออเออ
อ๋อแล้วก็มันก็ไปหนึ่งอุ่นก็เห็นนะ
เออ
เออมากลางห้องอ่ะ
อืมมันก็ตบๆเอง
เอาจันตัวพ่อนะฮะ โอ้ผมเปียกเลย
อ๋อ
มีจากโม่วันนี้ก็เกี่ยวจากกูน่ะ
ใบบัว
อีปูใช่ไหม นั่นติดคายเรามา อะไรมึงกันช้างเลยหัน
เราขั้นของคนเราก็
แต่เพื่อนเต้นมุกกำปูนช้างไป
อันนี้ก็เอาขาวสังเฮรันเนี่ย
เขาเจ้าเขานั่น
มาหมอให้ก่อนเฮ็ด
อืมหมอยตัวเห็ด
อ๋อแล้วก็มาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว
หมอย
ใส่เกลือใส่ไก่
จำเป้ากับเมีย
อืมเป้าก็มี
<laughs> ก็หันเย่เว้ย ทักโบ
อันตาหลวงโอ้โหอ่ะ ไปเล่นตาหลวง
มาขายอันนี้น่ะ
มาเจ้าแมลงบนอ่ะ
เฮ้ยตาสลับจุ่มกุยนี่เลยเอามาอย่า
โอ้ตัวท่านยังปรุงบ่ใช่ได้ออก
เฮ้ยแล้วมาดูแต่
อันเขาที่ห้องจ้างออกก็มา ห้องจ้างนั้นออกเลย กำไดก็ซื้อเขากินอีก เขามึงลงนี้เขาดิ แล้วเขาตีปอเมียนกินที่สั่ง
แมวที่เธอดูมีซึ่งมันโกกันได้ก่อนมือขาย เออเออ
อยู่ทางงูอ่ะ
น้ำน้ำน้ำ
โอ้ ใหม่นี่มันแต่ตัวกันใส่เขาเจ้าแล้ว
งานก็แล้วไปหัวน้ำมันก็พี่ขนมเกลืออีกเป็นจุกไข่จุกไข่
ก็มันจัง พาสร้างกับ
ใส่เขาหลาสมมติใส่เขาหลา
ใช่ช่วยช่วยซักเดียวไอ้หัว
ไม่ใช้น่ะเนาะ
เขามา
ชิมชิมมาด้วยคำแจน
ว่าแต่ก็เฮ็ด เขียวแล้วกำลังเลี้ยวหัวเลี้ยวเลย
จะนามันเรียนแน่เลย
เอาเตรียมยังปั้นนึงก็นี่
นี่คือเห็นเขาน้ำท่วมน้ำเยอะแล้วเขามาตกปลากันนะคะเราไปดูว่า เขาจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ
อันเป็นระบายทั้งมัน
นี่นะคะ จะได้หรือเปล่า
ยั่ว
ตั้งมาเป็นหนัก
ไอ้ไอ้ ไอ้แต่ตัวน้อยเหมือนกัน
โอ้มีเกี่ยวไม่ชอบกับช่วยอยู่คุณด้วยเนาะชุดำเบอร์ด้วยโอ้อำเภอ แม่ช่วยตุ๊ก เรามีตุ๊ก แต่ที่งานอีเดียวมาซื้อแบบมีกับแบบเจ้าพนา มือนึง เจ้าพันก็ทำอะไรนะมือใหญ่นะ
เดี๋ยวเจ้ามาอย่างเต็มตัวเนี่ย เดี๋ยวก็เราปเต็ม
เดี๋ยวไงเมื่อเก่าคำเดี๋ยวสิบสองเดี๋ยวปอกมา
อ๋อไหน ตัวน้อยนะ
ป้าผมยองมันเนาะ เนี่ยมัน
ไอ้ยูกูเสอะเลยเอาอยู่ผู้หน่อยป่าลงอ่ะนี่ไอ้ผู้หน่อยป่าลงมามา
มาขอในเอ็มนิดเดียวนะ
ปลาลง ปลาลงปลาลง
กัวล้างอ่ะกัวล้างกัวล้าง
น้ำบางตั้งไว้ป่ะ
อ๋อมีนะ ตอนนี้น้ำล้นออกมาแล้วนะคะเนี่ย เยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าทางกลับตอนโอ้ยมันวนละวนละ ไม่รู้ว่าทางกลับตอนกลับจะ ยังจะลดไหมนะคะ ถ้า ไม่ลดก็เยอะกว่าเมื่อกี้นะคะ ที่ที่ที่เมื่อกี้น้องเหมยเขาอะไรนะ ได้ผ่านมาก็ ผ่านมาได้นะคะ แต่ถ้าถ้าเกิดขึ้นกว่านี้น่าจะผ่านกลับบ้านไม่ได้นะคะ
เอาแกอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ อะไรนะ หมู่บ้านกอม ดูเขา ไปเรื่อยๆ
ฝน ก็เมื่อเลิกไปนี่ฟังอันนี้
มาจอมเปิด <laughs> โอ้ย เด็กเด็กเด็ก อยู่อยู่ใกล้น้ำโอ้โห อันนั้นบ้านหรือว่าอะไรของใครก็ไม่รู้ไปแล้วไปแล้วนะคะ
เออเป็นบ่หรอนะน้ำน้องนี่น้ำน้ำน้องเก๋นี่
มันลงจำยกปลาอยู่
เออน้ำมันน้องแล้วปีแล้วน้องเก๋
โอ้ นี่นะคะ
อันนี้ป่านมัน
มองได้อ่ะ เออได้ปลาน้อยแค่นี้ ยกจำอ่ะ
ป่านน้องก็ไม่ได้นี่ป่าน
ปลาก็มีนี่
เอาลบติ๊กๆไหนเปิดเดี๋ยวแน่ซ้ำก็ไม่หลับฟอง อาย อายไหม
ไปเอามืออันกูนา
เอาลบติ๊กๆกัน
อันนี้ก็มาลงก่อน
อาย
หายหมด
อายจ้า ไปละไปละ วัดกอมนกเขาไปเอาก็ได้ไปปั่นได้แม่เฒ่าฮะ ใหญ่ๆลงๆวัดบั่นกอม เดี๋ยวน้องใหม่พาไปเที่ยวในวัด ไปละฟ้องโจไปเอาวัดได้มา
มวยละฟอง
มา เมื่อนตาอ่านต้อง เราไปเอาละ นี่
โอ้ย
อะไรนะ อ่านก็ไปละแนะนำ โอ้ยอายเออเป็นสังแหลงงาเบียเออเออ
คนไทยฟัง
ลบอีก ไปไปเที่ยวในวัดบ้านกอมกันนะคะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ พรุ่งนี้เปิ้นมาวัดไร่กะ แอวโต้ยบาทเลยนะ ตั้งในบ้านนี่สั่ง
น่าขอไปตัวอีกอะ
ไปเจอตั้งไหนเลยนะ คือไปลงไปอันนั้นน้ำหยดพอแล้วพอแล้ว อันนี้ คือ น้องพี่ญาติญาติของน้องใหม่นะคะ ชื่อ แล้วก็ที่ลาฟองจ้ะ ชื่อฟอง <laughs> ชื่อลาฟองโอ้ที่อายให้อีซ่าโอ้เปิ้นปัดเขาอะสมัดไว้ สายสินไงกะ โอ้ เปิ้นมัดไว้นะ บริเวณวัดนะคะข้างบนก็ เก่ามากโอ้เย็นแต่ ไปไปไหวเลยเนาะ อันเปิดซ้อนเหล็กไตก่อนในเนี่ยกะ ในบุญอ๋อ เป็นอย่างหึ่งแหละ อ๋ออันนี้อันนี้คือเวลาเปิ้นอันนั้นก็วันชิ้นอันนั้นเปิ้นมานั่งซะก็ มามา ว่าทำกะ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ มาไว้กันน้ำจ้ะ ลายอันเป็นลายไตเหลืองนะเนี่ย อันนี้นะคะสีแดงสีขาว สวยมากเหมือนผ้าที่เจ๊หอม อ่าอะไรนะ ที่เจ๊หอมคลุมอ่ะ เนี่ยลายไตลื้อ มีอะไรบ้าง เพดาน สวยยัง โอ้พัดลมมีหลายแต่หลายนะ <laughs> อ๋อเป็นวันตานะปอใส่กูเซาไว้ก็เลยเด้อ <laughs> ปอเซานั้นแค่หายใส่ถึงสามโต๊ะปอคอย โอ้โห ตะกี้เหล็กยังไม่เยอะกว่านี้ไม่เยอะเท่านี้นะคะเพราะว่าอันนี้เขาเพิ่งมาทำบุญ ไป อันนี้คือวัดบ้านกอมนะคะที่น้องเหมยมาถ่ายทำให้ดู ก็ข้างหลังนี้ก็น่าจะ นานแล้วนะคะเขาสร้างดูจากประตูก็รู้แล้วนะคะ น่าจะสร้างนานแล้ว แล้วก็ตรงนู้นน่าจะ ใหม่หน่อย ดูโครงสร้างเอาก็รู้แล้วนะคะดูข้างบนเอายังเป็นไม้อยู่เลยนะคะ อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าที่มุงหลังคาก็ยังรุ่นเก่าอยู่นะคะ น้องเขาคืออาย อายมากสาวๆบ้านนี้คืออายนะคะ นี่ประตูก็สวยงามนะคะ โอ้นำปฏิมุนตั้งหรอวะฮัน ไว้แต่ ไปเจ้าถิ่นนำทางไปตุยเลย อันอันดีเป็นห้องเก่าก็เนี่ยเนี่ย มีมีพระปีนอนอยู่อันเดียว
ปีนอนกันเนี่ย
อ๋อ
ก่อนอันนี้ในคนไทยมานอน
พี่อันเจ้าสาวเรียนสายพี่ติกินเขาอ่ะ
เออไปกินเขาไปกินเขา
อ๋อ
แล้วก็วันชิ้นกันมานอน
อ๋อคนทอมนอนเอาบนนอนกลางวัดอ่ะเต็มอ่ะ
ติ้ม
ก็ซื้อมานอนไล่มีแต่ ที่เนี้ยที่เห็นนึกเนี่ย
ปี
อ๋อ เออก็ว่าหันเมื่ออันปิดใหม่อันตัวเปียวถ่ายลงเนี่ย เป็นอย่างหึ่งไหนบนซ้อนเนี่ย
อย่างทั้งนี้ อีกาพักปีเขาเรียนกับ
อ๋อ
มีสามี
เพื่อแต้มซาเตียนสองพันสาวในอันเดอร์ เฮดลิกนะ <laughs> เอามาหันได้ปรุงอยู่ขึ้น
เอมาอันปีหนึ่งก็นี่
เออ
อันตันหู
ก็หันอันตะเปียวลงเนี่ยนะ อ๋อสวัสดีปีใหม่ไต้ยอง มีลิกไตลิกพม่าลิกไทย ลิกอังกฤษนะคะ อันนี้นี่ไม่ไม่ไม่อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก คือน้องเขามาเรียนแต่ว่าเรียนได้แป๊บเดียวอ๋ออันนี้ เนี่ยเป็นอัน แล้วก็เป็น พับ แล้วก็
สามีปอ
สามีปออะ สามีปอกับเป็นแบบ อะไรนะ เป็นหอมอะ ตรงนี้คือที่เรียนหนังสือไตไตไตเอ่อหนังสือ หนังสือคือไตไตเหลือเนาะเห็นไหนหนังสือไตเหลือมจ้ะ อ๋อ อันนี้ใบ เมื่อสักปีสองพันสิบหก อันนี้น่าจะเป็นคนไทยนะเนี่ย เป็นก้นไทยอ่ะเป็นก้นต่างเฮาอันเนี่ยค่ะ
สามีปอ
ไม่ใจนี่ อันจานถ่ายแอปเนี่ยนะ
เป็นคนไทยกะ
อ๋อ ดูนะคะว่ามีรูปใครบ้าง <laughs> พี่ๆน่าจะเป็นคนไทยที่มาถ่ายด้วยนะคะเนี่ย หน้าวัด สามีโปเป็นเจ้าอาวาสเออ อะไรนะ เจ้าอาวาสที่อายุยังน้อยนะคะอันนี้วัดนี้เท่าที่เท่าที่เคยเห็นมานะคะอายุท่านน้อย อายุท่านยังน้อยอยู่นะคะ อายุกะฮืออ่ะสามีโป
อืม
สามสิบปลายสี่สิบ
สี่สิบมั้งอีกอะ
สี่สิบเนาะ สี่สิบก็เป็นท่านเจ้าอาวาสแล้วเนาะเพราะว่าท่านเก่งเนี่ย อันที่ใบอัน ไปเห็นที่ไทยมาเมีย เมีย อ๋ออันนั้นเนี่ยที่เขาโค้งเนี่ยเนาะ ท่านเก่งทั้งภาษา ไทยก็ได้นะคะ นี่ โอเคมีแค่นี้นะคะ นี่ เพิ่นเห็นกี่โมงนึงกี่โมงมีเพราะอันต่อยจ้องอันแบบเนี่ย <laughs> ต่อยละครั้งขึ้นโรงเรียนจ้อง
พูดเนอะอัน
ยังไม่เอ็มไม่เห็นอ่ะ
ในนั้นนี่ แปดโมงค่ะ
แต่โมงเจ้า
อ่ะ
เจ้าละ
ทั้ง
คำเดียวไว้ก่ะ
เออกำเดียวไว้
อ๋อก็ว่ามีอันต่อยไว้เนี่ย
เดี๋ยวมีการพอปีเขา
พอปีเห็นแค่เนาะแม่นมาเบิ่นเห็นนี่เบิ่นเห็นกี่โมงอ่ะ
เรียน
จำเจ้าอ่ะ
เออ
อ๋อ
มันอย่างกันเนี่ย
เออ พุ่งผูกวันศีลเนี่ยนะเป็นอย่างไร นี่ก็สั่งไหม หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้อันนี้เปิดขึ้นห้องสั่ง อันเนี้ยอันที่สองจันฮะ
โฮงกอง โฮงกอง
หงกอง
เออ
เออเอาไว้ตีกองอันจำเจ้าอันนี้ฉันไม่ปอนนอนเนี่ย
มีคน
ไม่อยู่อะ อยู่แค่ อ๋อ อยู่หันนั้น ก็ อันนั้นก็เฉพาะเฮือนสองแพ้นั่นก็จะมีปุ๋งไว้อะ
อืมเป็น
เปิ้นตานะ
นอนเออ
อ๋อ อันกุนดีเซฟไปแล้วเป็นมาตานกะ
เออ
อ๋อแล้วภายนอนภายกับนอน
คนเขาเป็นมานอนวัดเนี่ยคนมานอน
อ๋อ
อันนี้เนี่ยตี ตีเขานอนจำโบสถ์บน ที่โบสถ์เนี่ย
อ๋อ อ๋อพี่อันนั้นเอาขยมไปนอนเนี่ย อันนี้อ๋อน้อยเห็นอันเล็กไตนั่นกะ
เออ
บ้านเนี่ย <laughs> ปีสองพันสิบห้า
ปีสองพันสิบสาม
โอเคแล้วก็วนออกไปดูน้ำอีกที <laughs> เพราะว่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นแล้วนะคะ ก็ อันนี้อันนี้ก็สร้างใหม่นะคะเพราะว่า อันนี้นี่น่าจะเป็นอันเก่าอ่ะ เพราะว่าข้างบนยังเป็นไม้อยู่นะคะ โอ้ย <laughs> เอาโทรศัพท์ทิ้งแล้ว อยากได้ใหม่ <laughs> อันนี้ก็ทางหน้าวัดนะคะเนี่ย โอเค โอเคนะคะ คลิปนี้น้องเหมยก็จะถ่ายตรงนี้ตรงที่วัดให้ดู แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้มาก็แบบนึกว่าเขาจะมีแบบทำบุญ แม่บอกว่าจะทำบุญแต่ที่จริงอ่ะไม่ไม่ใช่วันนี้นะคะ เป็นพรุ่งนี้ คือแม่บอกว่าจะมาทำบุญก็เลยอยากมาถ่ายตอนที่เขาทำบุญนะคะแต่ที่จริงมันไม่มีทำบุญเลย เงียบมากนะคะ ไม่มีใครแบบอ่ามามาทำแบบกิจกรรมอะไรเลยนะคะ ทุกบ้านก็มีแต่มากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกันทุกบ้านเขาเกือบเอ่อทำก๋วยเตี๋ยวเกือบทุกบ้านเขาเรียกกินเกือบทุกบ้าน แต่ว่าอิ่มแล้วกินไม่ได้เขาบอกว่าไม่ได้ต้องกินแต่โอ้ยไม่ไหวค่ะเดี๋ยวถ้าหิวมาค่อยมากินนะคะ เพราะว่าเขาเรียกกินทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแต่บ้านญาติๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าน้องเหมยจะแม่จะเอาขันทำไปอ่าอะไรนะ ไปขายที่ไหนต่อนะคะ แล้วก็จะไปแวะบ้านแม่กลางที่วันนั้นน้องเหมยไปถ่ายด้วยนะคะ แม่กลางก็ทำกับข้าวรอไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังอิ่มอยู่นะคะ ต้องไปหาแม่กลางอีกนะคะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมน้องเหมยนะคะ